แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อ BEW ค่ะ สุธาสินีบุญขวัญค่ะ
อายุวันเดือนปีเกิด
16 ขวบ วันเดือนปีเกิด 23 กุมภาพันธ์ 2550 ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งค่ะใช่แล้ว
อ๋อเฮ้ยปวดหัวว่ะ เป็นคนนิสัยยังไง
เป็นคนนิสัยดีค่ะ ระดับหนึ่งเลย
สิ่งที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรา
คิดว่าหนูเป็นคนตลกค่ะ
และจริงๆแล้ว
ก็เป็นคนตลกค่ะ
ก็
มาค่ะ ต่อค่ะ
อ๋อสัมภาษณ์ตัวเองงานอดิเรกเราคืออะไร
ชอบร้องเพลงค่ะ ชอบเล่นกีตาร์ด้วยแต่ว่า ตอนนี้มากรุงเทพแล้วก็ไม่ได้จับกีตาร์นานมากรู้สึกว่าอยากจับกีตาร์ค่ะ
ผลงานที่ผ่านมา
ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็คือรายการ The Star 2022 ค่ะ
เข้าถึงรอบไหน
24 คนสุดท้ายค่ะ
เริ่มร้องเริ่มเต้นตอนอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ ขึ้นเวทีครั้งแรกตอนวันปีใหม่ตอนนั้นป.1 ค่ะ ร้องเพลงหญิงลันลาค่ะ
และอาชีพในฝันเราคืออะไร
เอาแบบความจริงเลยนะ อยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแบบสักครั้งเดียวพอ
ไอดอลที่ชอบคือใคร
ปรางทิพย์ค่ะ
เพราะอะไร
ชอบสไตล์ ชอบเสียงเขาชอบวิธีการร้องเพลงแบบ โอ๊ย มันขนลุก
หนังที่ชอบดูอะ
ชอบดูซีรีส์เกาหลีค่ะ แล้วก็ซีรีส์ที่เป็น number one ในใจนะคะ ก็คือ 25 21 ค่ะ
อาหารที่ชอบกินอะ
ส้มตำแล้วก็ปิ้งย่างทุกชนิดค่ะ
พูดได้กี่ภาษา
3 ภาษาค่ะ
อะไรบ้าง
ไทย ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาใต้ค่ะ
คำพูดติดปาก
เฮ้ย เฮ้ย เอาดี
อวัยวะที่ชอบที่สุดของตัวเอง
ชอบจมูกค่ะเฮ้ยแต่ว่าอยากทำค่ะ
เพราะ ชอบแต่ก็อยากทำ
ใช่
อ๋อเวลาว่างชอบทำอะไร
ชอบดูซีรีส์ค่ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต
การเต้นค่ะ กลัวมากๆ
ทำไมอ่ะ
เวลาแบบเรียนแล้วทำไม่ได้แล้ว อ้องไปเลยค่ะ อ้องไปเลย อุ้ยต้องเต้นอีกแล้ว ต้องเต้นอีกแล้ว โอ๊ยอยากจะกรี๊ด
มุมประจำเวลาถ่ายรูป
อาจจะเป็นตรงนี้ เอ้ย หรือตรงนี้ดี แล้วแต่วันค่ะ แล้วแต่วัน เพราะเราสวยวันหนึ่งจะสวยไม่เท่ากันค่ะ
บอกความเป็นตัวเองมาหนึ่งประโยค
สวยแปลกแสกกลางแหกปากเป็นชีวิตประจำวันแดนนี่ค่ะ